สนับสนุนโดย ใช้ดี ครีมกันแดดสูตร Cooling Sunblock เอส พี เอฟ ห้าสิบ เนื้อครีมบางเบา ไม่เหนียวเหนอะหนะ ปกป้องผิวจากรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี ได้มากถึง ห้าสิบ เท่า
Thai Angler Together ครับ วันนี้นะครับผมมิสเตอร์ BixmOUTh พาเพื่อนๆ มาเที่ยวที่นี่ฮะประเทศญี่ปุ่น ในครั้งนี้นะครับ ช่วงนี้ของประเทศญี่ปุ่นเป็นฤดูร้อนครับ ในช่วงนี้เดือนมิถุนาเดือนกรกฎาสิงหานะครับ จนไปถึงช่วงกันยาเนี่ยช่วงนี้จะเป็นฤดูร้อนของประเทศนี้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีช่วงหนึ่งของการตกปลาล่าเหยื่อครับ ครั้งนี้เช่นกันครับเราได้คุณมิกซ์นะครับ คุณมิกซ์ณัฐพงษ์ฮะนะฮะนักตกปลาไทยที่อยู่ในญี่ปุ่นแล้วกำลังพยายามอย่างเข้มข้นนะครับ เพื่อที่จะทำคะแนนเข้าไปสู่การเป็นโปรนักตกปลาในแวดวงญี่ปุ่นนะครั้งนี้เขาจะมาพาพวกเราไปตกปลาครับนะครั้งนี้ก็มีเพื่อนๆมาจากประเทศไทยสมทบนะฮะมีพี่แสบพี่โอมิดนะครับสองสีพี่น้องที่จะมาตกปลา แล้วด้วยฤดูอย่างเงี้ยมันมีความหลากหลายของปลาล่าเหยื่อเราก็มีปลาเป้าหมายเยอะแยะเลยแต่ถามส่วนตัวผมผมเป็นคนชอบตกปลาเทราแต่คุณมิกบอกว่าฤดูนี้โอ้โหหายากพี่มิกไปตกปลาเทราตามบ่อเขาก็ปิดกันหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมิกบอกว่าแต่ผมมีปลาดีจะพาลุงบิ๊กไปตกอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันสองสีพี่น้องนะครับพี่แสบพี่โอมิดนั้นเขาอยากตกไลเคียวครับหรือว่าปลาช่อนญี่ปุ่น อันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวติดตามไปดูภารกิจเขาก่อนว่าภารกิจเขาจะสำเร็จไหมส่วนปลาที่คุณมิกจะพาผมไปนี่อะไรยังไม่รู้นะครับเก็บไว้ก่อนนะฮะเอาไปติดตามว่าไปดูไลเคียวนะครับว่าเป็นยังไงส่วน black bass มีทั่วไปครับตกได้เรื่อยๆนะครับครั้งนี้ดูกันว่ามาเที่ยวญี่ปุ่นหน้าร้อนได้อะไรกันบ้างครับ
ก็ยังเช้าอยู่นะครับ <laughs> หกโมง
ตี ตีอะไรหกโมง ยังไม่ครึ่งเนาะ
ยังครับอีกห้านาที
โอ้โหตกปลาเช้าเช้า บ้านสวยก็มีนะ เพิ่งปลูกใหม่
มี ปลูกใหม่ครับวันนี้
เออ ตอนนี้เพื่อนเพื่อนตกปลาคนไทยในญี่ปุ่นที่มีต้องบอกว่ามีมิกเป็นศูนย์กลางเนี่ยสักกี่คนแล้ว
ก็ประมาณสัก หกเจ็ดคนครับ
หกเจ็ดคน
ครับ
อืม สร้างผลงานกันทุกคน
ครับ <laughs>
เออ ดีดี รวมตัวกันไปแข่งกับคนญี่ปุ่นทีไรนี่คนญี่ปุ่นตะลึงหมด
ตะลึงครับ
<laughs>
ตัวอะไรเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ อย่างนั้นเลยเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ เขาให้ความสนใจดีนะเพราะว่าเราเป็นต่างชาติเลย
เออ
ครับ
เอาก็ ทำงานให้ดีที่สุดแล้วก็ จะได้ อะไรอะไรอะเป็นสร้างเป็นชื่อเป็นเสียงของประเทศเนาะ
ครับ
เออเออเออต้องมีพฤติกรรมที่ดีด้วยนะ นอกจากตกปลาเก่ง
ครับ
โอเค โอเค
ครับผม อ่าหมาย ในท่าเรือนะครับผมก็คิดว่า น่าจะใช้ drop shot หรือ down shot นะฮะ น่าจะได้ตัว ครับผม ความยาวใช้ผมใช้แค่ประมาณหนึ่งคืบเองครับหนึ่งคืบพอดีอะเพราะว่า ในใต้ ใต้ท่าเรือในในท่าเรือในเนี้ยมันไม่มีอุปสรรคอะไรใต้น้ำ อ่ามันไม่มีหินไม่มีอะไรมันน่าจะเป็นทรายเป็นดินเฉยๆก็ใช้แค่นี้ก็พอครับ
อืม
ความยาวแค่นี้ ตะกั่วหนักประมาณสักผมใช้ประมาณสักหนึ่งจุดห้ากรัมครับ แค่นี้เดี๋ยวลองดูครับ คนญี่ปุ่นตกได้
โยนทิ้งหมด
ทิ้งหมดครับ เดี๋ยวนี้ผมก็เริ่มทิ้งละปรากฏนะ เพราะมันเยอะจัดเลยพี่ แล้วมันกินไข่ปลาแพทเรื่องเรื่อง
โอกิ โอกิ
อุ้ยปรากฏหรือเปล่าอย่างนี้เนี่ย
แน่นมาก โอ้
อุ้ยแบบใหญ่ครับ
โอ้ยโอกิ
Yes すごい
สายกี่ปอนด์
สายห้าห้าปอนด์ครับ
อืม
เพราะว่าบางทีถ้าในท่าเรือมันต้องเจออุปสรรคครับ คนญี่ปุ่นส่วนมากจะใช้แค่สี่ปอนด์นะฮะ สามหรือสี่ปอนด์แต่ผม เนี่ยบางทีมันจะเข้าในสีในเหล็ก พวกตอพวกอะไรเงี้ย มุดเข้าใต้เรือบางบาดมันก็จะขาดง่าย ผมก็เลยเลือกใช้ห้าปอนด์นะครับ กับประแวดไซส์สี่สิบสามครับสวยเลยฮะ เดี๋ยวปล่อยกันครับ ขอบคุณมากปลาตัวนี้
โอ๊ะเอาหมดเลย
ว้าว
ได้เปล่าแว่น
ได้ โอเค ใหญ่สุดมันเท่าไหร่ที่เนี่ยที่
สามเมตรนิดบอก
เคยมีสถิติ
สามเมตร
มันหอย
เนี่ยตัวนี้ที่กัดตอนนั้นน่ะ
โยกตัวไม่เห็นเลย เออมิดโดนเฮ้ยยังไง
น้ำลงเย็นไงเออนั่นน่ะใช่ปะ
จิบแล้วจิบแล้ว ฟองด้วย ชัวร์ คือ วันนี้นะครับ มิกซ์ก็ทำหน้าที่เป็นไกด์ พา เพื่อนๆนักตกปลาที่มาจากประเทศไทย มาตก ปลา โอ้โหวันนี้โจทย์แต่ละคนหลากหลายมาก มิกชอบตกปลาแบส นะครับ พี่อมมิตรพี่แสบอยากตกไลเงียว ส่วนผมนี่คนสุดท้ายอยากตกปลาเทรา ไม่รู้จะบริหารได้ยังไงเวลาเป็นยังไงไม่รู้อากาศก็ไม่ดีวันนี้นะครับ หลากหลายจริงๆแต่ ก็คงหาปลาแบส นะไลเงียวก็ต้องมาหมายแบบนี้ครับมาหมาย รกๆเก็บน้ำข้างใน เดี๋ยวรอดูครับ Adventure มาก จะมาตกปลาวันนี้ก็ เขาว่า มิกบอกว่าที่นี่มีปลาลายเงียว ลายเงียวนี้ก็จะคล้ายๆปลาช่อน คล้ายๆช่อน คล้ายๆชะโด สายพันธุ์นี้นะครับ สายพันธุ์หัวงูในญี่ปุ่น ลายเหมือนกระสง จะได้เห็นหน้าป่ะไม่รู้ รอดูครับ โตแล้ว ลอยกลางฟ้าเลย เดี๋ยวคันหัก อ่ะ ส่งให้นะน้าแสบ
ประมาณ
แต่บังคับปลามาทางนี้
มันอยู่ในโคนแล้วมันหมกแล้ว ตัวตัวไม่ใช่มาตรฐานไซส์ญี่ปุ่น แต่ว่าก็เป็นสกอร์
อุ้ยไม่เล็กเหมือนกันนะ
ไม่เล็กนะ
หกสิบเจ็ดสิบเซน
ไม่เล็กนะ หกสิบเจ็ดสิบ
หันมาหน่อย เออ มาแล้วมาแล้ว สวยงามเซลฟี่เลยดิ
เฮ้ย
เซลฟี่แล้วเซลฟี่
หยุด นั่นแหละ หยุด สุดยอดครับ เขียนไปดิ
เป็นเป็น fishing guide ที่ดีจริงๆฮะ คือถ้าคนมาเที่ยวตกไม่ได้ fishing guide จะตกโชว์นะครับ แล้วก็หัวเราะคิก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 อยู่คนเดียว เอาคันมาสิ เอาคันมาสิ
โอ้ดูแล้วแบบคันมืออ่ะ
อุ้ย ยังไม่ไป
ดูแล้วคันมืออ่ะพี่แสบจัดเลยนะ
โอ้โห เอาคันมาสิ เอาคันมาสิ แล้วพากูมาทำไม พากูมาดูมึงตกเนี่ย
โดนแล้วอุ้ยเอาเป็นไงล่ะพ่อคุณแสบโดนแล้วครับผม
ไม่ได้บอกอะไรเลยอึ๊บ เอาติดไม้
โอ้
ไม่เล็กอ่ะ ไม่เล็ก
เห็นมันขึ้นดำๆ
โอ้ยไม่จ่ายไม่ได้รับอ่ะ เลยนะ
ไปเลย
มันกระเด็นหลบว่ะ
เดี๋ยวก็ไปอ่ะ
อ่ะ พอละ
โอ้โหไม่แสบมึงอะไรวะอุ้ยไปแล้ว
ลงเอาเลย
ให้ความรู้สึกหน่อยที่ลายเงียวตัวแรกในญี่ปุ่นเป็นยังไง
ไม่ต้องส่งเลยครับ <laughs> บุ๊บสายวิ่งก็ ผมไม่ไม่ได้ตามสูตรอะ วัดเลย เกือบตกต้นไม้เหมือนกัน
เที่ย
<laughs> ดูรองเท้าก็ลื่นขี้เลนขี้เลน แต่ขึ้นมาก็มิดคอเลยครับสายไม่ได้รับ ดีแล้วที่วัดเลยถ้าถ้าส่งอีกหน่อยก็คงจะไปไกลอ่ะ
สุดอ่ะ
อุ้ยออกมาจากกิ่งไม้เห็นไหมล่ะที่ที่พอวัดปุ๊บออกมาจากกิ่งไม้ไม่งั้นก็ไปไกลอ่ะ อ่ามาให้เมก
โอ
เข้าไป้
ผู้สาวข้าเหรอ
เอาไงเอาไงเอาจนได้
มาเอาเอาขอขอเจฟฟี่ขอเจฟฟี่รูปหนึ่งขอเจฟฟี่พี่มิกหันหลัง
ผมใช้กลกลกลวิธ
เอาเขาถ่ายถ่าย
ี เขาใช้พวกไอ้นี่กันไงมหาลัย
เอาส่งมาข้างหน้าส่งปลาข้อมหัวมาเลยเออ
มปลาย
ระวังหน้าตัวเอง เรียนน้อยเรียนน้อยพอ
เอาไงเอาไง
เตรียมอนุบาลครับ
ปูปูซัดเลย
วัด เลยครับมีกองเชียร์ส่งมาหลังเอาเลยพี่
สองตัวแล้วนู่นน่ะไปกองพร้อมกัน
เอาเอาโยนโยนปล่อยปล่อยเราตกไม่เอากลับครับ
บอกสายเพชรโอ้โหไม่เป็นไรลูกภาพ
เดี๋ยว มาคุยตรงนี้มาคุยตรงนี้มาคุยตรงนี้สายอะไรมาสายอะไรมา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 สายอะไรเนี่ยที่อัดปะเนี่ย
อ่า
อันนี้ใส่ใส่ใส่เดฟครับ
เดฟ
เดรฟ
เดฟ
เดรฟเดรฟ
ครับ
ครับ
ของ
อ่า
มีขายในเมืองไทยยัง
มีแล้วครับ
มีแล้วครับ
หาซื้อได้
ตามร้านค้าเลยครับ
ใช่ครับ
D R A V E
ครับ
Drave
ครับ
ไปหาดูแล้วก็ อย่าหาว่าขายของเลยเพราะว่านี่ดูแลคนนี้อยู่ Drave ใช่ไหมดูแลคุณอยู่เหรอ
ครับใช่ครับเขาดูแลผมทุกอย่าง
เออมาตกปลานี่ใช้เงินทั้งทองนะนะครับ ไม่ใช่ว่ามาตกปลา <laughs> ไม่ใช่เงินไม่ใช่ทอง นี่เขาเป็นไกด์มานี่คือลางานมาวันนี้ อันนี้จะพาไปอะไรต่อ
อ่า smallmouth ครับ
Small mouth ก็ได้อะไรเงี้ยอย่าสงสัยทำไมผมไม่มีปลาเพราะว่าผมต้องมายืนถ่าย เองเก้อย่างนี้มือไม้สั่นไปหมดแล้วอยากตก ต้องใส่ชุดลุยน้ำ คนอื่นก็ใส่เกงขาสั้น ลุงก็เอาเปรียบคนอื่นใส่ชุด ขายาว หมายตรงนี้ตกปลาเลยนะ
smallmouth ครับ แบดครับ
smallmouthbass หายากกว่า large mouth bass อีก
ครับ
เดทใช่ป่ะพี่
ขนาด ฝรั่งยังถือว่าเป็นปลาหายาก
นะเดทเหรอ
ด้วยความหายากเราก็คงหาไม่เจอ
วิ่งได้มั้ย
<laughs> อาน้ำมิตรว่าไง
ก็ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวดูดีกว่าครับ ไม่รู้จะตอบไง
เออมันเป็นปลาหายากครับสรุปก็คงหาไม่เจอ <laughs> นะแต่วันนี้นี่
ถ้าหาเจอคงไม่ยาก
เออแต่วันนี้ไกด์เราพาบุกหลายที่ได้หลายที่แล้วครับไม่ว่าจะไรงงไรเงียวนะ
ครับ
อ่าหมายนี้ก็ต้องมีความมั่นใจ เพราะว่าเมื่อกี้เพื่อนลุยไปแล้วครับ
บางทีเอ่อประสบผลสำเร็จสองหมายแล้วหมายที่สามอาจจะว่าวก็ได้
เออ ว่ากันครับเดี๋ยวดูฮะหมายธรรมชาติมันจะเป็นยังไงบ้าง คือว่าน้ำเนี่ยมันไหล มาจากด้านนี้ไปทางด้านโน้น แล้วก็จะมีช่องน้ำ ที่ไหลเข้ามานะครับ น้ำไม่ไม่ลึกนะครับ น้ำเท่านี้ นะฮะ งั้นหาตัวก็หาตาม structure ครับ
มันคือปลานี่แหละ
คือกันนั่นแน่
เหมือนปุ้มปุ้ยบ้านเราแหละ แต่ปุ้มปุ้ยบ้านเราแม่งอ้วน
สีแดงกับสีขาวพี่
โดนแล้ว โดนแล้วเบ
อุ้ย smallmouth เมา
ส เบส เย้
ถ่ายรูปถ่ายรูป ลุงกูโดนแล้วเว้ย
โอ้โดนแล้ว
ลุงกูโดนแล้วเว้ย
เย้
ถืออะไรถืออะไรก็ได้
ถ่ายอยู่ป่ะครับ
ถ่ายครับ
โอเค
โอ้เยี่ยมเลยอ่ะ
โอ้ยไปไม่กลับโอ้ยไปไม่กลับ
เป็ดตัวเดียวเหรอมิก
ครับ อุ้ย bass โอ้ smallmouth ตัวใหญ่ด้วย
ป๋าเขาบอกว่าหายาก
ปลาหายากครับปลาหายาก
แต่หาเจอครับ
เหยื่ออะไรครับ
อย่าอย่า BixmOUTh สิครับ
อ่าแน่นอน
อย่าบักกะลูสิครับ
โอ้โห
หลับไม่ตื่น ไปไม่กลับไปไม่กลับ
มิกเข้าไปอยู่ในเข้าไปอยู่ในนั้นนะพี่ถือให้พี่ถือให้เข้าไปอยู่เข้าไปอยู่เข้าไปอยู่
ไปไม่กลับบักกะลู
โอ้ยตัวดีตัวดี
อุ้ยสี่สิบครับใช้ได้ครับ
โอ้โหใช้ดีเลย
คุณบิ๊กอ่านเข้ามาเลยครับ
ลุงบิ๊กอัดอะไรครับลุงบิ๊กคันสายอ่อนครับ ลุงบิ๊กสาย ศูนย์จุดแปด เองครับไม่ใช่ศูนย์จุดแปด
ระวังครับระวังครับระวังระวัง
ด้วย
โอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
ตัวดี
เหยื่อเหยื่อลุงบิ๊กเนี่ย
เดี๋ยวลุงบิ๊กครับบักกะลูครับ
ปากกาลูครับ
โอ้
บอกแล้วว่ามาเที่ยวญี่ปุ่นกัน
ครบรถครบรถครบรถระวังระวังครับ
ปัญหาเอ้ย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 ไม่กลับเอ้ย
ระวัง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 
มีที่วัดป่ะ
จับปากเลยจับปากได้ปะ โอ้โหใหญ่
ใหญ่ด้วยสิ
ใหญ่
ให้ให้พี่บิ๊กกลับปาก
จับปาก
โอ้
บักกะลู
ไหนไหนรอ
นี่ โทรไม่รับโทรไม่รับ
รับมิดคอมิดคอ
มิดคอสายไม่ได้รับ
เย้
โอ
สุดย้อด
ย
เออเนี่ยโทรไม่ได้รับเนี่ยของหายากใช่ไหมมิกไหนไหนไหนไกด์ผมไกด์ผม
ยอดสุดยอด
ลุงเอาจนได้
ไหนมา
ชุดได้ลุงชุดได้ด้วยเออ
บักกะลู